แล้วบูชาพระแม่ลักษมีมาตั้งแต่เข้าวงการคือคนนี้คนเดียวเลยนะ
วุ้นเส้นไง
ตอนนั้นคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องอ่ะพี่น็อตเราอ่ะว่าอยู่คนเดียวเลยตอนนี้แบบพระแม่คือใครอะไรยังไงก็ต้องเล่ายาว คือเขาอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะได้จริงๆแต่สุดท้ายก็
อ๋อ
ได้
ได้ตามที่ขอ
เป็นสเปคแบบ10ข้อได้10ข้ออ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
การไหว้บูชาพระแม่ลักษมีที่ถูกต้องทำยังไงคุณนายอุ๋ย
ถ้าขอพระแม่อย่าไปขอตามกระแส ให้ขอด้วยใจศรัทธา
อ่า
เป็นคนที่สักการะบูชาพระแม่อย่างสม่ำเสมอ
ต้องบอกถึงกระแสไอโทพระแม่
ไอโทรพระแม่
พระแม่ลักษมีใช่
รัศมี
รัศมี
ใช่
ใครเป็นคนทำอยู่ที่หล่อนงงไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่จุดเริ่มต้นไอโทรพระรัศมีคือมันมีผู้หญิงคนนึง
งง
เอาได้
เขาถ่ายภาพ
เออ
อ่า
แล้วก็เป็นภาพลอตเตอรี่แล้วเขียนว่าไอโทรพระแม่ลักษมี
อ่า อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยดันถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ
ฮะ โอ้ โอ้โหโชคดีจัง
คนก็เลยฮิตแห่กันใหญ่เลย
โอ้
ไม่ใช่
ทีนี้
เขาสร้างคอนเทนต์หรือจริงๆ
จริงๆมั้ง
ไม่รู้แต่เรื่องจริงเขาบอกคือเรื่องจริงแล้ว
ไม
โอ้
คนก็เลย่แห่กันไปใหญ่เลย
แล้วมีใครเห็นเขาไปขึ้นเงินยังอะหนู
โอ้
ไม่รู้ไงแต่เลขที่เขาถ่ายว่าไอโทรพระแม่รัศมีแล้วถ่ายรูปลอตเตอรี่อ่ะรู้เลขนั้นอ่ะมันตรงกับรางวัลที่หนึ่งหลัง
อ่า
โอ้โห
จากนั้น
ก็คือได้ยินมาเหมือนกันแต่ว่าได้ยินก่อนหน้านี้อีกนะเวลาคนแบบไปไหว้พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าขอตอนเช้าตอนเย็นได้เลยอะไรแบบนี้
อุ้ย
อืมโหทันใจจริง
แต่อันนี้ก็คือเป็นแบบก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงหรือว่าอะไรก็แล้ว
ๆอืม
หรือเป็นคอนเทนต์
แต่ความเชื่อ
มันก็แล้วแต่คนน่ะเนอะ
เพราะว่าบางทีมันก็มีคอนเทนต์เหมือนกันเรื่องแบบนี้แต่ว่าถ้าได้จริงก็ดีใจด้วยแต่
เอ อ
นี่ไง
ว่าก็ ทุกคนศรัทธาพระแม่จริงๆ
ขอดู โพสต์ข้อความไอโทพระแม่รัศมี about พร้อมด้วยรูปแสดงมีเหมือนขอดูอะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยน็อต
อันเนี้ยเออ
อันเนี้ย
ฉันบอกอ่ะอีเก๋รีบเดินมาเลยฉันบอกพระแม่รัศมีว่าขอให้ตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออแล้วก็ถูกจริง
แล้วก็
แล้วถูกจริง
มีมาแหละที่ลงเล่นๆที่ผ่านมาแค่10 วันก็กลับกลายเป็นจริงขึ้นมา
ก็คือลงก่อนที่ผลลอตเตอรี่จะ
อืม
ใช
ออก่แล้วก็ถูกจริงๆด้วย
อืม
นางบอกนางไปขอพระแม่รัศมีกลายเป็นพระแม่รัศมีเนี่ยดังขึ้นมาภายในช่วงข้ามคือคุณเชื่อไหมวัดไผ่เงินอ่ะ
ก็ถูกจริงแหละ ประทานเงิน ใช่
จากที่กุมารทองเด็กที่เอา
มีท้าวเวสสุวรรณก็
เยอะ
ท้าวเวสสุวรรณที่มาที่ไปก็คืออย่างที่บอกแล้วไงศพเด็กไปทิ้งกันเยอะ
ดังใช่ไหม อืม ศพเด็กเยอะ
5,000 กว่าศพ
อืม
เด็กมันก็วิ่งกันสิเธอ
เด็กมันวิ่งกลางคืนไง
ก็เลยต้องเอาพระ
ท้าวเวสเนี่ย
ท้าวเวสอะมาคอยดูแล
ท้าวเวสไป
ไปคอยดูแลเด็กๆ
เป็นคุณครูใหญ่
อ๋อ
อืม
แค่นั้นเอง
ก็คุณพ่อพี่มดดำแหละเป็นคนสร้าง
แล้วงง
ใช่
พ่อจะไปสร้างตอนไหนตอนแรกเขาสร้างมายังไง
เอาไปไว้ที่บ้าน
เขาสร้างจะให้บ้านเธอไงที่มาเล่าใช่
บ้านเธอจะบอกพ่อถ้าสมมติเอาเข้าบ้านอ่ะตัดพ่อตัดลูกกันเลยนะก็จะไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ก็เลยไปอยู่ที่วัดไผ่เงิน
อ๋อ
ก็พาพระแม่สรุปสร้างพระแม่
เนอะแปลกเนาะ
สร้างพระแม่
บังเอิญ
ใช่สร้างพระแม่เสร็จก็มีคนไปไหว้เยอะมาก
อืม
แล้วก็แรกๆเนี่ยก่อนที่พี่มดดำจะไปถ่ายรายการเนี่ยก็ยังมีอยู่เป็นมาเยอะอยู่แต่ว่าหลังจากที่รายการออกไปเริ่มมีคนทำคอนเทนต์มากขึ้นอ่ะมีวันหนึ่งอ่ะ1,000 กว่าคน
วันละนะ
โอ้โหไปไหว้พระแม่ลักษมี
วันละใช่จากประมาณแบบว่าไม่ถึง100 คน
ดูดิ
โอ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดี้ก็ขึ้นไปเป็นพันเลยแล้วก็
เป็นพันคนเลย
มาเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
หลังๆคนไปถ่ายจมูกเจ้าแม่และพระแม่รัศมีฮะ
ต่อแถว
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
อยากจะมีจมูกเหมือนพระแม่
อยากสวยแบบ
โอ
รัศมี
อ๋อ้
โด่งจมูกโด่ง
อยากจะมีตาเหมือนพระแม่รัศมี
อยากสวยเนาะ
อืมเพราะถือว่าเป็นพระแม่ลักษมีที่สวย
อยากสวย
เออ
สวยมากใช่ไหมองค์นี้
ใช่เพราะว่าเป็นเทพแห่งความงามอยู่แล้วเรื่องความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปขอกันนะหรือบางคนแบบจะทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าขอให้ทำออกมาแล้วสวยไม่ผิดพลาดหรืออะไรก็ไปขอ
ใช่ค่ะสวย
อ๋
ได้เออ
อ๋อเหรอ
อ
ใช่แล้ว
ขอได้
ค่ะ
ก็ขอเรื่อง
ทุกอย่างนะ
ได้
เงินเรื่อง
เทพแห่ง
ทุกอย่าง
เงิน
ความสมหวังนะ
เนื้อคู่
ร่ำรวย
ร่ำรวย
เนื้อคู่ได้ไหมยายอุ๋ย
แฟนได้ไหมความรักได้ไหม
จริงๆความรักได้ไหม
ความรักได้
แต่ฉันไม่เคยขอเธอไม่ต้องมามองฉันมดดำ
ฉันขอแต่เรื่องงาน
ความ
ขอเรื่อง
เรื่องเงิน
รวย
ฉัน
งานเรื่อง
เนอะ
ไม่เคยขอพระ
เงิน
บุญถ้าสมมติฉันขอได้ฉันมีผัวไปนานแล้ว
เรื่องความรัก <laughs> อ๋อโอเค
แต่มันก็แล้วแต่บุญใครบุญมันด้วยแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
อาจจะไม่มีบุญ
ก็ดูหน้าตาตัวเองด้วยนึกออกปะล่ะ
แล้วแต่ดวง
มันเกี่ยวกับบุญกับสันดานสองอย่าง
เอา
ค่ะ
ทำไมล่ะพี่น็อต
สันดานมึงดีเนาะอีน็อตเนาะกว่ามึงจะมีเมียก็มีตอนแก่แล้วถ้าสันดานดีๆมึงคงมีเมียตอนเด็กๆหรอกอีน็อต
ตายแล้ว โอ๊ยตายแล้ว
มาค่ะขายต่อค่ะต่อ
จะโกรธอะไรเนี่ย
เริ่ม
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงมดดำซะหน่อย
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
ก็นี่ไงก็ขอความรักก็ได้ใช่ไหมบางคนเขาก็ได้จริงๆเพราะว่ามีคนรู้จักวุ้นเนี่ยไปขอแล้วก็พูดสเปคหมดเลยว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แต่จริงๆอ่ะคือเขาอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะได้จริงๆแต่
ค่ะ
อ๋อ
สุดท้ายก็
ได้
ได้ตามที่ขอ
เป็นสเปคแบบ10ข้อได้10ข้อ
โอ้โ
อุ้ย
อ่ะ
หอยากได้แบบไหนได้แบบนั้นเลยอย่างนี้เหรอ
แต่ว่า ใช่แต่ก็ไม่ได้คงไม่ได้ทุกคนหรอกแต่ว่าเขาอ่ะแค่เล่าให้ฟังบอก
ครับ
Amazing มากว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆไปขอแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้แล้วตอนนี้คือแบบ
อยู่ที่บุญสัมพันธ์ด้วยเนอะ
มันบุญสัมพันธ์แล้วเวลาเย
คบกันได้ดี
ใช่
อุยขอได้จริงๆเหรอเวลาไปขอพระแม่รัศมีเพราะเธอก็มีส่วนในการสร้างพระแม่รัศมีองค์นี้
ความรักอะนะ
ก็ขอเงิน
อืม
ขอความร่ำรวย
ขอเงินดีกว่า
ส่วนใหญ่ขอแต่ความร่ำรวยของเงินนี่ได้แน่ๆอืม
ขอความรวยขอธุรกิจดีแล้วก็เจรจาค้าขายต่อรองดีพระแม่ลักษมี
ค่ะ พระแม่ลักษมีใจดีมาก
อืม
ใจดีมาก
อืมให้ทุกคนไหม
ถ้าใช่ค่ะแล้วใครเก็บเงินไม่อยู่อยากขายของดีอะไรเงี้ยก็ขอพรได้เหมือนกันไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะคะ
ทุกศาสนาได้หมด อืม
คุณว่าส่วนใหญ่ก็ได้กันนะ
คนที่ได้กันใช่ไหม
หมายถึงวุ้นอะเวลาวุ้นไปที่วัดไผ่เงินเนี่ยก็จะมีแบบคนที่เขาไปไหว้แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมาเกือบทุกวันเลยเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าพระแม่ให้เขาจริงๆ